เราจะมาขอซื้อที่อะค่ะ
ซื้อที่เหรอ
ป้าไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เป็นแค่คนใช้
ป้าเป็นแค่คนใช้อะป้ามีสิทธิ์อะไรมาห้ามเราสองคนนะไม่มีมารยาท
คนใช้เหรอ
เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะ
เจ็ดบาทจ้า ขอบคุณค่ะ
น้ำค่ะบอส
นี่ถ้าเธอไม่ทำพลาดเรื่องซื้อขายที่ครั้งก่อน ฉันก็คงไม่ต้องมาถึงที่นี่หรอกนะ ไกลก็ไกลร้อนก็ร้อน แล้วไหนอะเจ้าของที่อะ
อืมน่าจะอยู่แถวนี้แหละค่ะ
แถวนี้นะแถวไหนลองไปถามเจ้าของร้านดูซิเสียเวลา
ได้ค่ะ อ่าเจ้าของร้านคะ พอดีฉันว่าตามหาเจ้าของที่ดินที่ติดถนนใหญ่หน้าหมู่บ้านนะคะ รู้จักไหมคะ
มีธุระอะไรเหรอ
อ่าฉันจะซื้อที่อะค่ะ
ซื้อที่เหรอ ซื้อไปทำอะไรล่ะ
ทำอะไรมันก็เรื่องของฉันไม่ต้องรู้หรอก เอาเป็นว่าบอกมาแล้วกันบ้านเขาอยู่ไหน
ขับตรงไปซ้ายมือโน่น
แล้วเขาจะกลับตอนไหน
ไม่รู้ไม่ได้เฝ้า
ยืนทำอะไรล่ะไปไปขับรถพาฉันไปบ้านเขา
อืม น่าจะเป็นบ้านหลังนี้แหละค่ะ เจ้าของที่ดินที่เราจะซื้ออะค่ะ
ลองเรียกดูสิ
มีใครอยู่ไหมคะ
โอ้ยร้อน
ฮัลโหล มาแล้วค่ะ
มาหาใครนะหนู
เจ้าของบ้านอยู่ไหมคะ
คุณเป็นใครเหรอ
เราจะมาขอซื้อที่อะค่ะ
ซื้อที่เหรอ
ใช่ ฉันจะมาขอซื้อที่น่ะ
ที่ตรงไหนเหรอ
ป้าไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เป็นแค่คนใช้ ฉันจะคุยกับเจ้านายป้าเท่านั้น
คนใช้เหรอ
อืม ฉันจะคุยกับเจ้าของที่เท่านั้น ไปตามเจ้านายป้ามา
เขาไม่อยู่หรอก กว่าจะกลับก็คงเย็นๆนู่นแหละ
อืมฉันขอเขาไปรอข้างในได้ไหม
ไม่ได้หรอก
อ้าวทำไมล่ะฉันมาทำธุรกิจกับเจ้านายป้านะ
คุณสองคนเป็นคนแปลกหน้า อยู่ดีๆจะมาเข้าบ้าน ฉันคงอนุญาตให้เข้าไม่ได้หรอก ไปรอที่อื่นเลย
เอ้า นี่ป้าเป็นแค่คนใช้อ่ะ ป้ามีสิทธิ์อะไรมาห้ามเราสองคนนะ ไม่มีมารยาท
สิทธิ์ของคนใช้ไงที่ต้องดูแลบ้านให้เจ้านาย ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องมีมารยาทกับคนแปลกหน้า ที่ไม่มีมารยาทเหมือนกัน คุณสองคนน่ะจะไปรอที่ไหนมันก็เรื่องของคุณเชิญ
อ๋อ คุณคะคุณคะ
อ๋อ พวกคุณสองคนคงจะเป็นคนที่จะมาซื้อที่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณเป็นเจ้าของที่ใช่ไหมคะ
ที่ที่คุณอยากได้เนี่ยไม่น่าจะเป็นของผมหรอกครับ
อ้าว แล้วเป็นของใครล่ะคะ
ที่ดินเป็นของคุณแม่ผมเองครับ
อ๋อค่ะคุณ
ผมชื่อวุฒิครับ ผมเป็นคนดูแลที่ทั้งหมดให้แม่นะครับ
อ๋อ งั้นฉันต้องติดต่อกับใครคะติดต่อกับคุณวุฒิหรือติดต่อกับคุณแม่คุณคะ
ติดต่อกับผมเนี่ยแหละครับ
งั้นดีเลยค่ะเรามาคุยเรื่องธุรกิจกันเลยดีไหมคะ
ผมว่า เราสองคนคงไม่มีเรื่องอะไรต้องคุยกันหรอกครับ เพราะว่าแม่ผมเนี่ยก็คงไม่ขายที่ให้คุณหรอกครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ
นั่นสิคะ ทำไมอะคะ
เพราะว่าแม่ผมเนี่ย ไม่ชอบพวกคุณทั้งสองคน ที่ดูถูกคนอื่นนะครับ
ดูถูกเหรอคะ ฉันไปดูถูกตอนไหนกันฉันไม่เคยไปดูถูกใครเลยนะคะ
จริงเหรอครับ
จริงๆนะคะ เราไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
เข้าใจผิดเหรอครับ ผมว่าคงไม่เข้าใจผิดหรอกครับ เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันเนี่ย พวกคุณมาที่นี่รอบหนึ่งแล้ว และพวกคุณอ่ะ คงจะเจอแม่ผมแล้วเช่นกัน
แม่เหรอคะ
แม่เหรอคะ
ฮัลโหลวุฒิ วันนี้มีคนเข้ามาขอซื้อที่ ตอนเย็นน่ะเขาน่าจะมาอีกนะ ถ้าเจอเขาอะบอกเขาเลยนะว่าแม่ไม่ขายที่ให้เขานะ ก็มันมาดูถูกแม่สิมันหาว่าแม่เป็นคนใช้ ไม่ขายให้มันเลยนะ
ใช่ครับ คนที่พวกคุณเจอเมื่อตอนกลางวันน่ะนั่นคือแม่ผมเองครับ
ฉันขอโทษนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราต้องขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษผมทำไมล่ะครับ พวกคุณทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผมสักหน่อย
อืมคุณวุฒิคะคุณวุฒิช่วยพูดกับคุณแม่ให้หน่อยได้ไหมคะ ถ้าฉันไม่ได้ที่ตรงนั้นนะบริษัทของฉันแย่แน่ๆเลยค่ะนะคะคุณวุฒิช่วยหน่อยนะคะ
นะคะ คุณวุฒิช่วยพวกเราด้วยนะคะ
ช่วยฉันหน่อยนะคะ ถ้าคุณช่วยฉันฉันจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ค่านายหน้าให้คุณนะคะคุณวุฒิช่วยฉันหน่อยนะคะ
พวกคุณนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลยนะครับ ชอบดูถูกคนอื่น แถมยังไม่ซื่อสัตย์อีก ไม่ล่ะครับ ผมคงช่วยพวกคุณทั้งสองคนไม่ได้แล้วครับ เพราะผมเองเนี่ย ก็ไม่ชอบพฤติกรรมดูถูกคนอื่นของพวกคุณทั้งสองคนเช่นกัน เชิญครับ มาทางไหนก็ไปทางนั้นแหละครับ